โครงงานการเลี้ยงปลาดุก ไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับปลาดุกบ่อพลาสติก ขั้นตอนที่สองลงมือทำบ่อปลาพลาสติก
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ
แล้วบ่อปลาของเรา
เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
เสร็จแล้วบ่อปลาของเรา นี่คือปลาดุกของกลุ่มพวกเราเลี้ยง สมาชิกในกลุ่มพวกเรามีดังนี้ ขอขอบคุณคุณครู Pensri Jaikla และคุณครูทองปานศักดิ์กลางที่ให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีต่างๆ ให้พวกเราขอขอบคุณค่ะ